รีวิวโรงแรม Explorers Lodge ที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กันครับ ก็คือโรงแรม Disney Explorers Lodge ที่เรามาพักเนี่ยครับ เป็นโรงแรมที่เพิ่ง renovate รอบใหม่ไปไม่นานมานี้ดังนั้นข้างในมันก็ค่อนมีความใหม่สดเลย แล้วก็โรงแรมเนี่ยมีปีกค่อนข้างเยอะแต่ละปีกก็จะ represent แต่ละทวีปอะไรอย่างเงี้ยครับผม โรงแรมก็จะใหญ่มากแล้วก็มีความแบบป่าๆนักสำรวจไม้ๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็เป็นอีก feel feel หนึ่งที่น่ารักดีเหมือนกันอ่ะเก็บภาพกันจ้ะ
ห้องน้ำดูดีมาก Oh, thank you. What's my name? <laughs>
We have a stamp funds uh, in our hotel, so you can search the stamp on uh, just indoors on the second and the third floor.
Mm.
So after you collect all four, you come to our front desk again, and then you can get our themed postcard.
ห้องใหญ่มาก Room tour
Disney Explorer Lodge
อ่าแล้วเข้ามาในห้องกันแล้วนะครับ ก็เป็นห้อง size standard ที่ถูกที่สุด ข้อดีของที่นี่ก็คือกระจกอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยอยู่ด้านนอกตัวห้องน้ำแล้วก็แยกตัวห้องน้ำที่เป็นห้องส้วมกับห้องอาบน้ำแยก
ห้องน้ำดูใหม่
ด้านนี้ก็จะเป็น
วี
ห้องนอนเป็นแบบ tribal อ่ะชาวเผ่าอะไรทำโบราณแล้วก็น้องมินนี่พอเขาทำแบบแยกพื้นที่ห้องน้ำห้องไอที่อ่างล้างหน้าออกมาทำให้มันดูห้องกว้างขึ้นนะเนาะผ้าม่านที่เป็นลายแบบอุกะอุกะ <laughs> แล้วก็ห้องเราเป็นวิวอะไร วิวลานจอดรถ ไม่เห็นลานจอดรถด้วยจ้ะ
ก็คือเนี่ยที่เราขึ้นมา
เขาบอกเหมือนเดิมว่าจะได้อะไรบ้างทาดา เป็น hotel coupon คล้ายๆกับที่แรกที่เราไปมา ก็คือเป็น hotel coupon ที่ใช้ลด หนึ่งร้อย per guest on dinner buffet ลด หนึ่งร้อยสำหรับร้านอาหารใดๆ ถ้าเกิดกินเกิน ห้าร้อย ซื้อของลด สิบ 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 สาม อัน อ่า ก็จะได้เหมือนกึ่งกึ่งโปสการ์ดหน้าตาแบบเดิมเลยเนาะ แล้วก็ปากกาแท่งเดิมอ่ะดูรองเท้ากันรองเท้าซึ่งเป็นของฟรีที่ได้ตอนนี้ เป็นลายธรรมดา <laughs> แต่ได้สี่อันเพราะเป็นห้องสี่คน
ลายธรรมดา
นี่ เป็นโดนัลเดซี่และกูฟี่ ก็ถือว่าเมื่อเทียบกับห้องที่โรงแรมที่เราไปมาก่อนหน้านี้คือฮอลลีวูดอันนั้นอาจจะอู้อากว่าเพราะว่าเป็นธีมมิกกี้ theme room เลยแต่อันนี้เป็นห้องธีมธรรมดาใส่ประหยัดเนาะ
แต่ที่นี่เป็นโรงแรมที่แพงเป็นอันดับสองนะรองจาก
ดิสนีย์แลนด์ Hotel ราคาที่นี่ก็จะอยู่ประมาณคืนละประมาณ
ดิสนีย์แลนด์
เจ็ดพัน กว่าบาทแบบลดแล้ว ในขณะที่ที่นู่นที่เราไปมาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทสำหรับฮอลลีวูด
ถ้าเป็นดิสนีย์แลนด์
สำหรับตัวดิสนีย์แลนด์ก็ตกคืนละหมื่นได้ ซึ่งที่จริงก็คือที่ฮ่องกงเนี่ยถือว่า DisneyHotel เนี่ยถูกกว่าประเทศอื่นมากแล้วด้วยเนาะก็อันนี้ก็เป็น room tour กันนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราจะ warp กลับไปที่วันต่อไปที่เราจะไปทัวร์โรงแรมให้ดูว่าโรงแรมมีอะไรบ้าง และกิน
บุฟเฟ่อาหารเช้าที่ห้องห้องอาหาร Dragon Wing
ที่ชื่อว่า DragonWind เนาะโอเค แอบไปซื้อของช้อปปิ้งกันก่อนดีกว่าว่าโรงแรมมี souvenir อะไรบ้าง go ทำไมตัวนี้ยืนตัวนี้นั่งนะ
เหมือนกันมันจัดได้เนี่ยนั่นเลยเอาสองตัว
ว้าย
ในแกงดัฟฟี่แอนด์เฟรน
แล้วเป็น Duffy and Friends อ่ะก้มดูสิโอเค
ทูสี่แพร
มีตัวเล็กไหมอ่ะอยากได้ตัวเล็กดีกว่าไหมนะ
เอาดีไหมอ่ะ
นี่เอาดิมัน exclusive นะ เราไม่ได้มาที่นี่แล้วล่ะ
เนาะ ซึ่งมันเป็นช็อกโกแลตกัวคิว่าที่มาคู่กับตุ๊กตาเป็น gift set
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วน่ารักมากจะสี่ร้อยอันนี้เธอรอดแล้วโฟร์เธอมีสามตัวนี้เลยอ่ะเหมือนเป๊ะน่ารักดีนะ
ฉันอยากได้อ่ะ
โอ้ดูดีอ่ะเอาเลย
แต่มันไม่ค่อยได้ใส่ไหมอ่ะตัวแค่คือมันพอขายที่นี่ Short Room Cafe ขายอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดอะเนาะแล้วก็แบบเรามาซื้อเครื่องดื่มจริงจังขนมถุง
Morning
This is your photo card. Take photo with characters.
อ๋อโอเค
You can line up here. We will start eight o'clock.
อืม Eight o'clock โอเค
Thank you.
ทานอาหารเช้ากัน Can I have a fried two Thank you แฮมดูน่ากินดิดูแบบฉ่ำวาวมาก One please
ของอาพอ
ไหนเปิดสิ
ชอบเก็บเป็นไร
ว้าวอ๋อคอหมูย่างน่ากินมาก อันนี้เป็นพายเผ็ดขนมจีบ
ฟรีใหม่
เอาปะ One beef noodle Thank you
มาตอนนี้เราอยู่ในห้องอาหาร DragonWind นะครับ ก็เป็นห้องอาหารเช้าที่เป็น Breakfast Buffet ที่มี Character Dining นะ
มีนมเปรี้ยวเลยกินนมเปรี้ยว
อาหารเยอะกว่าที่เรากินเมื่อวานที่ฮอลลีวูดชัดเจนเลยอะ
ใช่ดูมันจะดูมีความแบบติ่มซำปั้นสดใดๆอะนะก็สมชื่อกับห้องอาหาร
อืม
DragonWind ดูแบบ
เนาะอาหารจีน
จีนดี
แอบกินกันนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวไปรอดู characters กันนะครับ ในที่โรงแรมนี้จะมีร้านอาหารประมาณทั้งหมด ห้า ร้านที่เป็นประเภทร้านอาหาร แต่อันนี้เป็นที่เดียวที่เป็นที่มี character dining ด้วยโอเคกินกัน Hi. Thank you. This one, yeah. Thank you. <laughs> Lots of more. Thank you so much for meeting us. Yeah, okay. Bye bye. Bye bye. <laughs> โอเค อันนี้ก็คือห้องอาหารที่
Dragon Wind
DragonWind นะครับ เดินออกมาจากห้องอาหาร DragonWind คืออันนี้เราอยู่ที่ชั้น สอง ของโรงแรม ก็จะเป็นโซนแบบร้านอาหารของกินติดติดๆกันไปหมดเลยเนาะ อย่างเช่นอันนี้อันต่อมาข้างๆ
ใช่
อันเนี้ย
อันนี้ชื่อว่ามันคือ Chart Room
Chart Room Cafe
Chart Room Cafe
Chart Room Cafe คือจุดที่เรามาแวะมาซื้อน้ำกันตอนกลางคืน
ทุกคืน
ก็คือจะเป็นจุดที่เราสั่งอาหารที่เป็นแบบเมนูของเขาได้ แล้วก็เป็นพวกแบบ snack แล้วก็เป็นพวกขนมแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าไปนั่งกินที่แบบฝั่งด้านหลังอ่ะมันเป็น canteen ได้ อันนี้ร้านร้านที่สองต่อมาร้านถัดไปชื่อว่า World of Color เนาะน่าจะเป็นร้านที่แบบ
World of Color ขายอาหารทั้งวัน
ขายอาหารทั้งวันเป็น all day แล้วก็จะเป็นร้านที่แบบดูเป็นเมนูที่แบบอลังการนิดนึงเนี่ยเมนูจะเป็นแบบเนี้ยเป็นเซตแบบกรุบกริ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 บแบบเนี้ย
ก็เป็นธีมแบบถ้าใครไม่อยากกินบุฟเฟ่ก็มาห้องนี้ อันนี้เป็นห้องอาหารที่แบบไม่บุฟเฟ่แล้วห้องนี้เป็นบุฟเฟ่แล้วก็อันนี้เป็น snack
นะ โอเคสำหรับ
จบอย่างง่าย
แล้วเดี๋ยวไปดูชั้นอื่นต่อ ตอนนี้เรา move มาอยู่ที่สวนนะฮะคือโรงแรมนี้มีสวนเยอะมาก แต่ละสวนก็จะมีชื่อต่างๆกันเนาะ ซึ่งสวนนี้ชื่อว่า
Kelvin Garden
Kevin Garden อุ้ยมีรูปนี้ให้ดูแทนแทนแทนเราได้รับการทำกิจกรรมนี้มา ชื่อว่า Stamp Hunt เราไปหาที่
Stamp Hand
stamp กัน เราเดินเลาะริมสวนของโรงแรมมานะครับ ฝั่งด้านนี้ก็คือเป็นฝั่งที่ติดทะเล
ไปดูกันไหม
อืมอ่าไปโฉบๆก็ได้ บรรยากาศน่าจะดีถ้าไม่ร้อน มีทางเดินออกมาให้แบบเห็นทะเลแบบนี้ได้เลยอะ
เออดีเนาะแบบบางปูเออ
เหมือนว่าจะเดินไปโรงแรมอื่นได้ด้วยถ้าอยาก
จากด้านหลังอืม
เป็นวิวสวยดีไปหลบแดดกัน
เย็นเย็น
ในลิฟต์ก็คือจะทำตัวเหมือนเป็นแบบเราอยู่ใน hot air balloon นะน่ารักดี
升降机上Go
เนี่ยมิเตอร์ก็เป็นแบบรูปมิกกี้นะเห็นไหม
เนาะพี่มิกกี้เออคือออกมาจากหน้าลิฟต์เลยจุดที่ติดกับล็อบบี้ก็จะเป็นร้านอาหารร้านอีกร้านหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกึ่งๆแบบเป็นบาร์เล็กๆ เป็นมินิบาร์ที่มีขนมมี dessert นะครับเนาะอันนี้ก็จะเปิดถึงตอนกลางคืนเลยหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็คือจุดที่อลังการที่เราชอบกันมากเลยก็คือจุดที่เป็นล็อบบี้ของโรงแรม
อืม
เพราะเป็นล็อบบี้ที่แบบโปร่งโล่งเพราะว่าเชื่อมทั้งหมดสามชั้นนะ
โอ้ดีอ่ะ
เนาะมันก็เลยดูกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยล็อบบี้
ดูแบบอบอุ่นอ่ะเป็นขอ recommend โรงแรมนี้สำหรับครอบครัวแล้วกันดูมี activity ให้ทำเยอะ
กลิ่นแบบ มี activity มีกลิ่นมีแบบมีความเป็น nature
ใช่
แล้วเดี๋ยวเรามานั่งหากันว่าเราต้องไปสแตมป์ที่ไหนกันบ้างเนาะ
nature ใช่
ที่ล็อบบี้โรงแรมก็คือจะมีแบบว่าโซนจัดแสดงแบบว่าเหมือนเป็นชาวนักสำรวจของแต่ละทวีปที่ represent ด้วยตัวแทนแต่ละตัวละครในเรื่อง Mickey Mouse อย่างเช่น Donald Duck อยู่ที่ South America มาดูต่อสิพี่มิกกี้พี่มิกกี้อยู่ที่ที่ไหนอะยุโรปเหรอ ต่อมาของมินนี่เมาส์นะจ๊ะน่ารักจัง อันนี้ที่ไหนก็ไม่อยู่อะและสุดท้าย จะเป็นคุณกูฟี่คุณกูฟี่อยู่ที่เอเชียเนาะตกแต่งน่ารักเลยโรงแรมนี้ดีจัง
แค่เป็นรูปลิง
อ๋อนี่ปั๊มกันนะจ๊ะหนึ่งสองออกไหม
นี่
เย้สำหรับใครที่อยากดู spoil จุดแรกอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
อยู่ในห้องอาหาร
ห้องอาหารที่ชื่อว่า Lookout นะจ๊ะ
ไปเอาเลย
เอาเลยเหรอ
ไปแค่นี้แหละสุดแล้ว โอเค ตำแหน่งที่สองอยู่ตรง
ตรงข้ามกับร้าน
Chart Room อ่ะแล้วก็ได้เห็นตำแหน่งที่สามอยู่ตรงนั้นแหละ จุดที่สามอยู่หน้าห้องอาหาร World of Color
เป็น South America ไหม
โอเคปะ
หนึ่งสองสาม
ถูกต้อง
เย่
อ่ะเรากำลังจะไปตำแหน่งสุดท้ายกันที่ห้องอาหาร DragonWind
เซนเซนเซนปึ้งนี่ถูกไหม
ถูกต้องเป็น
เป็นน้องแจ๊
ได้ครบแล้วจ้า อยู่หน้าห้องอาหารทั้งสี่ เป็นการโปรโมทร้านทุกคนถ้าหาไม่เจอไปห้าร้านอาหารทั้งสี่ไปเดี๋ยวไปรับของที่ระลึกกัน Oh, thank you.
We can send it here.
ได้แล้วจ้า
Room ด้วยนะ ก็คือเรามากันที่
Nemo
Nemo's Recreation Reef ซึ่งเหมือนเป็นห้องเหมือนแบบทำกิจกรรมของเด็กๆอ่ะแต่พอดีเขามีกิจกรรมอื่นๆด้วย
ใช่
เขาก็จะให้เรามาเป็นเล่มนี้เป็นเหมือน guidebook เนาะ quiz
Activity a quiz
activity quiz ให้เราทำคือแต่ละโรงแรมก็จะมีอย่างละอันนะเนาะ
เราสามารถทำทั้งสามโรงแรมได้เลยแล้วเขาบอกให้เราสแกน
อ่า
คิว อาร์ code แล้วก็
ไปดูว่าแต่ละที่เป็นตัวเลขอะไร
ไปดู ใช่แล้วก็เขียนแล้วก็วาดรูป
และด้านหลังวันวาดรูป
ใช่ก็คือวาดรูป แล้วสุดท้ายเราจะได้เป็นเอ็ด อ๋อตื่นเต้นนะ
Magnet Magnet Light Explorers Lodge ด้วยอ่ะอาม
ไป
โอเค เราได้รับการสแกนแต่ละจุดแล้วเราเริ่มที่ A ข้อ A ข้อ A เขาก็จะให้คำถามมาแบบนี้ว่าซึ่ง
เออในสูตรเค้กของตัวดาที่มัน layout อยู่ตรงล็อบบี้อ่ะ มีคาเมราทั้งหมดกี่อัน
อ่า
ไปเขียน number
โอเคไป
ฉันต้องวาดนก ฉันจะวาดแล้วนะ
อ๋อคือเราจะต้องวาดสิ่งนี้ที่หายไป
ใช่
แล้วเราก็ต้องดูว่า Donald Duck มีคาเมรากี่อัน
ชูไหม
โอเค
เหมือนอยู่เนาะ
ได้อยู่ โอเค ข้อต่อมานะจ๊ะ ข้อ B เขาถามว่า the fountain เนี่ย look like ตัวเลขอะไรนะจ๊ะ แล้วก็ให้ไปวาดรูปสิ่งนี้ด้วยต่อไป เป็นจุดเดียวที่อยู่ข้างนอกก็ออกไปกัน
มินนี่นี่
มินนี่ มินนี่เมาส์
และนี่คือสติ๊กเกอร์
ก็นะแล้ว fountain นี้ look like number อะไรอ่ะ
ศูนย์ไง
จริงเหรอ
เป็นวงกลม
ศูนย์จริงเหรอ
ศูนย์ zero เนาะไปกันต่อจ้า
สำหรับตัว C ถามว่า which number does the shape of Chart Room Cafe logo looks like ก็คือต้องไปดูว่ามันเหมือนเลขอะไร แล้วก็ไปวาดรูปนี้ที่ Chart Room Cafe ลง
เนี่ยก็เป็น chart room ให้ว่าเขาให้ว่าเนี่ยโอฉันเจอละ ได้อยู่ไหม
อันไหน โอเค แล้วทุกคนก็จะตามเรามา
ไปดูหน้าตาคนแบบตั้งใจ
ลงจัง
ไหนเทียบซิ ฉันว่าก็ได้อยู่ให้แปดคะแนน
ไปดูร้าน souvenir ว่ามี lamp วางอยู่กี่อัน โอเค แล้วก็ให้วาดรูป
เราต้องวาดโลโก้
Let's find out and draw the hidden item and the picture โอเค ไปกัน อันนี้ก็คือ trading post ของเรานะครับ
ชูไหม
lamp ก็คือที่ห้อยอยู่สองอัน
เอ๊ะ lamp lamp
นั้นใช่ไหมโอเค ใช่จ้ะชูจ้ะต้องวาดคือสิ่งนี้จ้ะ อ่า นี่นะจ๊ะ โอเค
ดีเนาะก็เป็นแบบ mission ง่ายๆได้ของที่ระลึก
Is it correct? No.
Okay. And do you know our first year in Hong Kong Disneyland?
Two over five
Yeah.
Two over five
Correct answer is two oh
อ๋อ อ๋อ
แสดงว่าแล้วมันต้องนับที่ห้อยอยู่นะ
ห้อยเหรอก็พอ
Congratulations.
Thank you thank you
Okay.
โอเคไป
Have a nice day.
อ่ะแล้วคือคำตอบถูกต้องก็คือ สองพันห้า ก็คือเป็นปีที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงกำเนิดขึ้นมานั่นเอง
เปิดเป็นปีแรกนั่นเอง
อ่ะก็ได้นี่มา เฮ้ยน่ารักอยู่นะ
เป็นกิจกรรมเล็กๆน่ารักที่เราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการเล่น
ครึ่งชั่วโมง
หา magnet ที่ถูกใจพอดี อันนี้สวยอยู่นะ
ใช่ Recreations Exclusive
โอเค และนี่ก็คือรีวิวโรงแรม Disney Explorers Lodge ของเราในช่วงฮาโลวีนและก็ช่วงฉลอง ยี่สิบ ปีนะครับผม น่าจะประมาณนี้เนาะเราไปมาครบทั้ง สาม โรงแรมของฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้วสำหรับใครที่อยากกลับไปดูว่าโรงแรมอื่นเป็นยังไงก็กลับไปตามคลิปต่างๆ พวกนี้ได้นะครับเนาะ
ใช่ก็เอาจริงๆก็คือมีความชอบโดยส่วนตัวมากที่สุดในทั้งสามโรงแรมละกัน
อ่ะจริงจริง
แล้วก็เหมาะสำหรับเด็กอ่ะเขาดูมี activity ให้เด็กทำหลายอย่างแบบวาดรูป
อืม
เล่นเกมหาจุด อาร์ ซี อะไรเงี้ย คือฉันชอบอะไรพวกเนี้ยโรงแรมสวยบรรยากาศดีโอเค
อ่า ก็ ใครมีเวลาก็ลองดูเนาะแล้วก็ให้เดินให้ดูเดินให้ชม
ใช่
จะได้เลือกได้ว่าใครชอบแนวไหนแบบไหนยังไงนะครับ ให้สมกับเงินสมกับราคา เพราะว่าโรงแรมที่เนี้ยจองได้เกือบทุกที่เลยมันไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มอยู่ละ
จริงแล้วก็เอออืม
ราคาไม่แพงด้วย
โอเคก็ถ้าใครมีคำถามอะไรกับโรงแรมก็ถามมาในคอมเมนต์ได้เลย
เนาะโอเค
หรือ inbox มาในพวกช่องทางต่างๆของพวกเราก็ได้นะครับ
ได้
ถ้าเราตอบได้จะทยอยตอบให้นะครับ
โอเคเราฝากช่องของพวกเราไว้ด้วยนะจ๊ะ subscribe กันหน่อยนะจ๊ะ
ติ้งติ้งติ้งจ้ะ
โอเค
heading to หนึ่งหมื่น
โอเคเลยจ้า ขอบคุณมากเลยจ้า
บ๊ายบาย
bye bye have a magical day นะครับ เจอกันใหม่เร็วๆนี้ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ bye